ทีนี้ไปกันที่เบตงนะครับ โดยทางตชดสี่สี่ห้าเบตงเนี่ยเขาได้ออกลาดตระเวนนะครับ พบว่ามีหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยจอดรถริมถนนครับ แสดงอาการมีพิรุธเข้าไปตรวจค้นนะครับ พบไอซ์ยาบ้าในกระเป๋าสะพายคาดอกครับ เจ้าหน้าที่ตชดสี่สี่ห้าชุดป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ออกลาดตระเวนดูแลความปลอดภัยพื้นที่ตามที่ได้รับมอบหมายนะครับ เมื่อขับรถมาถึงบริเวณโรงฆ่าสัตว์เก่าถนนคงคา เขตเทศบาลเมืองเบตง จังหวัดยะลาครับ ได้พบนายเฉลิมพลอายุ สี่สิบห้า ปี ขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าสีดำป้ายทะเบียนกไก่คควายททงแปดศูนย์เก้าเบตง จอดริมถนน และแสดงอาการพิรุธ ด้านเจ้าหน้าที่จำได้ว่านายเฉลิมพลเนี่ยเป็นบุคคลที่มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติด จึงแสดงตัวขอตรวจค้น พบไอซ์จำนวน สี่ ถุงครับ น้ำหนักประมาณ สองจุดหกเก้า กรัม ยาบ้า สี่ เม็ด อยู่ในกระเป๋าคาดอกสีดำ และนำตัวมาสอบสวนบันทึกการจับกุมที่กองร้อยตชดสี่สี่ห้าครับ
นายเฉลิมพลให้การนะคะว่าไปเก็บใบพลูเพื่อนำมาทำเมี่ยงคำ ขณะขับรถกลับถึงบ้านพบเจ้าหน้าที่ขับรถผ่านมาพอดี เบื้องต้นรับสารภาพนะคะว่าไอซ์และยาบ้าดังกล่าวเป็นของตน ซื้อมาเพื่อเสพ แต่เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ปักใจเชื่อนะคะ เพราะติดตามดูพฤติกรรมมาระยะหนึ่งแล้ว จึงนำตัวและของกลางทั้งหมด ส่งพนักงานสอบสวนสภ.เบตงนะคะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ